The Voice Presented by True Move H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย ช้าง เอส บี Design Square กลับเข้าสู่รอบ Battle ใน The Voice คู่ต่อไปที่จะขึ้นเวที Battle กัน ก็คือสองสาวจากทีมสิงโต คุณฝนกับคุณวันวัน
จับมือฉันไว้สักหน่อย
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะที่จะต้องจับคู่ battle กับคนที่มีความสามารถสวยเก่งครบทีเดียว
หันสี่ สี่คนเลย แล้วรู้สึกว่าเป็นเราเราก็หันน่ะว่าน้องเขามีเนื้อเสียงที่โอ้โหแข็งแรงมาก ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันใช่เลยอะ
อยากจะให้สองคนนี้ร้องเพลงของไมเคิลแจ็คสัน เพลงผู้ชายเอามาร้องให้เป็นผู้หญิง จังหวะสนุกสนุกก็เลยให้ให้สองคนนี้มาเจอกันแล้วก็ร้องเพลง Rock with You
And we can ride the boogie.
อ่า
น่าสนใจตรงที่ว่าทั้งสองคนมีโทนที่ต่างกัน แล้วก็ต้องมาร้องเพลงนี้ ก็อยากจะทราบว่าผลสุดท้ายแล้วจะออกมายังไงในช่วง part หลังที่เขาต้อง battle กัน
พี่ฝนกังวลอะไรไหมฮะ
ของของของเราจะเป็นเรื่องน่าจะเป็นสไตล์มากกว่า
โอเค
อาจจะงั้นเราก็จะ keep ร้องแบบสไตล์เราไปเลยแล้วกันนะคะ
ถ้าเรื่องสไตล์นี่ครับพี่มี่นะครับแนะนำยังไงฮะ
ต้องไปฝึก
เรื่องสไตล์มี่ไม่ห่วงอะจะร้องแบบบลูส์จะร้องเรเก้ถ้าเพลงเพลงนี้คุณตีความหมายมันได้อะมันเป็นสไตล์ไหนคุณก็ต้องร้องได้ในแบบของคุณนะคะมีว่าเป็นมี่มี่ไม่ห่วงอะฮะ
การบ้านก็แค่แนะนำพี่ฝนเรื่องเอ่อของความมั่นใจแกไม่มั่นใจเรื่องตัวเองมีเอกลักษณ์ไม่มีเอกลักษณ์อะไรเงี้ยก็แค่ต้องไปไปรู้จักกับเพลงนี้เพิ่มขึ้นไปอยู่ไปคุ้นเคยกับมันถึงเวลาก็ทำมันออกมาให้เต็มที่ในแบบที่เราทำ
We're gonna dance tonight, we're gonna dance tonight, I'm gonna rock with you. ก็มั่นใจมากขึ้นพอเข้าไปในห้องห้องซ้อมจริงกับดนตรีทุกเครื่องเนี่ยนะคะก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือนแบบพลังมาจากไหนก็ไม่รู้มันวิ่งเข้ามาสู่ตัวเรา
คุณฝนเนี่ยขโมยเพลงนี้ไปเป็นของตัวเองในครั้งนี้ที่ซ้อมแต่วันๆเหมือนจะอยู่ๆก็กังวลอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
หนูพะวงกับเนื้อเพลงมากเกินไป แล้วก็ยังติดอยู่ตรงนั้นและผ่านส่วนนั้นไปไม่ได้ ก็เลยยังไม่มี inner ค่ะ ก็พยายามจำแล้วก็ท่อง ก็คิดว่าได้ค่ะ ผ่านได้
We gonna Rock with you.
Original ทำไว้ดีอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองฟังเวอร์ชันนี้ คุณจะมีความสุขแล้วก็คุณจะรู้สึกดีกับมัน คุณจะหลงรัก Rock with You ในเวอร์ชั่นผู้หญิงสองคนนี้
คนดูจะได้เห็นความสนุก คือการต่อสู้ที่ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อให้คนทางบ้านได้รู้สึกสนุกแล้วก็มันไปด้วยกัน
เราสองคนจะร่วมกันจับมือร้องเพลงนี้ไปด้วยกันถึงมันจะไม่ค่อยติดปากพวกเราเท่าไหร่ในตอนนี้ค่ะแต่ในวันที่แข่งขันจริงๆก็มันอาจจะติดจนแกะไม่ออกเลยก็ได้
โอเคสู้ๆจับมือกันแล้วบอกว่าสู้ๆหนึ่ง
แน่นอนค่ะ
หนึ่งสองสามสู้สู้
สองสามสู้สู้ไป
ขอบคุณครับ
สู้ๆ
พบกับการ battle ของสองสาวสองสไตล์จากทีมของโค้ชสิงโต คนแรกอาจารย์สอนบุคลิกภาพสาว น้ำเสียงหวานซึ้ง คุณฝน จะทำการ battle กับเจ้าของเสียงแหบเสน่ห์ทรงพลัง คุณวันวันเริ่ม battle
Girl, close your eyes, let the rhythm get into you. Don't try to fight it, there is nothing that you can do.
Relax your mind. Lay back and groove with mine. You got to feel that heat.
And we gonna ride the boogie
Share this beat of life. I wanna rock with you
all night.
Dance you into dance.
Tonight, rock with you
all night.
We're gonna rock the night away. Ooh, girl.
And when the groove is dead and gone,
Ooh, baby,
yeah, yeah,
you know that love Survive, so we can rock. I wanna rock with you all night, dance you into the sunlight. Rock with you all night, dance the night away. I wanna rock with you, baby. Yeah, dance with you, baby, yeah. I wanna dance tonight. We're gonna dance tonight. We're gonna rock with you.
โอ้โห Rock with You นะครับ เพลงนี้ไม่ได้ฟังนานมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ โค้ชก้องครับ
อารมณ์ดีครับ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นคู่ที่อารมณ์ดี คุณฝนผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เวลาร้องไปคุณก็ใส่อารมณ์ของความเป็น entertainer เข้าไป ฟังคุณร้อง มองคุณร้องก็มีความสุขเวลาเห็นคุณร้องนะครับ ส่วนคุณวันวันก็มีน้ำเสียงที่ที่น่าสนใจนะครับ บางช่วงที่คุณเหมือนกับมีตะเบงออกมาตะโกนออกมา แล้วมันมีความแหบๆมีความ distort อะไรบางอย่าง ผมรู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นเสน่ห์อะไรบางอย่างของน้ำเสียงคุณนะครับ ถ้าคุณจะต้องร้องเพลง ผมว่าดึงตรงนี้ออกมา คุณจะเป็นนักร้องที่มีเสน่ห์ที่แปลกออกไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ
คุณฝนคุณเป็นคนที่มีบุคลิก performance ที่ดีมากนะคะ คือเขาสามารถส่งเพลงพุ่งออกมาข้างนอกสู่คนดูคนฟังได้นะคะ ในขณะที่วัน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 มีความเท่ในเรื่องของเทคนิคการใช้เสียงต่างๆ แต่มันเหมือนมันเกาะเป็นก้อนอยู่ตรงนั้น มันไม่พุ่งออกมาข้างนอกอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดสามารถเอาความมีเสน่ห์แบบคุณฝน การเคลื่อนไหวแบบนั้นเข้าอยู่ในตัวคุณได้ ไม่มีใครสู้คุณได้แล้วล่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ เจ้าของทีมนะครับโค้ชสิงโตครับ
ทีมนี้เป็นทีมที่โตหนักใจมากที่สุด <laughs> หนึ่งทีมนะครับ พี่ฝนมีสไตล์ในแบบคนขาว หมายถึงหมายถึงฝรั่งคนขาวจะออกไปทางนั้น วันๆมีสไตล์ในแบบนักร้องคนดำซึ่งมันดีทั้งคู่ มันมันมันไปตัดสินไม่ได้เลยว่าว่าอันไหนดีกว่าอันไหน
ถึงเวลาที่โค้ชสิงโตต้องเลือกแล้วนะครับ ว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครับ
ขอเลือกคนที่จะเป็นตัวแทนไปแข่งในครั้งต่อไปนะครับ ผมขอเลือก ขอเลือกพี่ฝนครับ
คุณฝนนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ
Oh, it was very, very good. ดีมากเยี่ยมเยี่ยม
ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม
ดีมากดีมาก
คุณวันวันอยากจะคุยอะไรกับโค้ชสิงโตไหมครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณโค้ชสิงโตมากที่ กรุณามอบความเป็นกันเองให้กับ พวกเราลูกทีมทุกคนรวมทั้งวันๆนะคะ มอบความรู้ ที่พวกเราไม่สามารถหาได้ที่ไหนให้กับพวกเรา มอบความเป็นครอบครัวให้กับพวกเราขอบคุณมากค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณวันวันด้วยครับ
สู้ๆสู้ๆอันนี้มันเป็นเกมกติกาเฉยๆเกมกติกามันอย่างนี้แหละสู้ๆสู้ต่อไป
ช่วงหน้าคู่ battle สะเทือนเวทีจากทีมโค้ชก้อง
ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ ฉันไปงานเลี้ยงที่ทำงาน
สักครู่